ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะครับเรานะครับก็จะมารีวิวในส่วนของฮีโร่ใหม่นะครับหรือฮีโร่ที่ถูก rework โมเดลแล้วก็สกิลใหม่นะครับจากเกม Honor of King นะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับตามข่าวที่ออกมานะครับจะเป็นสกินใหม่ของ Megumi จากมหาเวทผนึกมารเป็นการ collab ในรอบที่สองนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับบอกเลยว่าสกิลโคตรเท่นะครับเป็นฮีโร่ตำแหน่ง carry นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าสกิลของตัวนี้มันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่ความสามารถของ passive นะครับ passive เมื่อเรานะครับเข้าสู่พุ่มหญ้านะครับ เราจะเคลื่อนที่ไวขึ้น และหากเราออกจากพุ่มหญ้าเรานะครับจะกระโดดออกมานะครับ การกระโดดนี้นะครับไม่สามารถข้ามกำแพงได้แต่ว่าจะช่วยย่นระยะทางในการเคลื่อนที่นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ แล้วก็เมื่อเรานะครับอยู่ในพุ่มหญ้าการโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีแบบพิเศษนะครับ สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทีละสองนัดครับ หากเป็น crit นะครับจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ passive ความสามารถของมันนะฮะ หลายคนก็อาจจะคุ้นตานะครับ เพราะว่าฮีโร่ตัวนี้นะครับมันคือฮีโร่ที่เป็นต้นฉบับของลินดิสในเกม aov นะครับ นี่เลย อันนี้ก็คือความสามารถของสกิล passive นะครับ แล้วก็ในส่วนของความสามารถสกิลที่หนึ่งนะครับ สกิลนี้นะครับ เมื่อกดใช้เรานะครับจะกระโดดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้การโจมตีปกติเป็นการโจมตีแบบพิเศษนะครับ สามารถโจมตีเป้าหมายได้แรงขึ้น แล้วก็สามารถผลักเป้าหมายได้นะครับ ดูครับ นี่นะครับ สามารถกระโดดข้ามกำแพงได้ กดชาร์จก็ได้นะครับ นี่เลย
惜性命的不是狼。
ปึ๊บ แล้วก็สามารถยิงตอนที่กระโดดได้ นี่ครับปึ๊บ นี่เลยครับ damage ก็จะแรงขึ้นมากเลยฮะ นี่เลยฮะ นี่เลย อันนี้ก็คือความสามารถของสกิลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของความสามารถสกิลสองสกิลนี้นะครับ สามารถวางกับดักได้สูงสุดที่สี่กับดักนะครับ กับดักนี้นะครับ ถ้าเป้าหมายมาเหยียบ เป้าหมายนะครับ จะถูกลดความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็สร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ และสามารถเรียกนะครับในส่วนของหมาป่าออกมาช่วยโจมตีได้ครับ ดูนะฮะ นี่นะครับ จะมีหมาป่าออกมาช่วยโจมตี นี่เลยครับ ปึ๊บ นี่ครับ หมาป่าสามารถเรียกได้สูงสุดที่เจ็ดตัว หมาป่านะครับ จะสร้างความเสียหายทางกายภาพแก่เป้าหมายนะครับ และสามารถติดคลีได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นเมกุมิก็เป็นการอัญเชิญชิกิงามิมา อ่า เข้ามาโจมตีเป้าหมายครับ นี่เลย นี่นะครับ skill สองเป็น skill วางกับดักนะ อันนี้ก็คือความสามารถของ skill ที่สองนะครับแล้วก็ในส่วนของความสามารถ skill สามนะครับ skill นี้นะครับเมื่อกดใช้จะสามารถนะครับเรียกหมาป่าออกมาช่วยโจมตีได้นะครับแล้วเรานะครับจะได้รับ buff พิเศษนะครับก็คือ buff ตีไววิ่งไวแล้วก็เพิ่ม damage นะครับดูครับ นี่ฮะ เป็นการเรียกหมาป่าออกมาเจ็ดตัวนะครับแล้วก็ช่วยโจมตีเป้าหมาย นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของหมาป่านะครับสามารถสั่งไปโจมตีป้อมได้นะครับดูนะฮะ นี่เลยครับ เป็นตัวไถป้อมดีๆนะครับตัวนี้ รับ damage ให้เราได้ นี่ครับหมาป่า ชึบแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็คือความสามารถของฮีโร่ใหม่ตัวนี้นะครับส่วน skin ของฮีโร่ตัวนี้นะครับถ้าใครอยากดูนะครับก็ดูได้ในช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะฮะ นี่ครับประมาณนี้เลยครับ
与狼共舞。信念为剑，穿透你的信念。穿透你的信念。当我成为我们，速度与射程共存。注意隐蔽，时机到了。策略，陷阱是武器的延续，陷阱是武器的延续。当我成为我们，速度与射程共存。去，揪出草丛里的懦夫。当我成为我们，速度与射程共存，狼魂与我同在。听我号令！狼魂与我同在。
听我号令！狼群深知团结的意义，只有人类从未放弃自信。雄鹰不为暴风折翼。为信念而生的人，无所畏惧。就是现在！狼群深知团结的意义，只有人类从未放弃自信。时机到了。穿透你的信念，贯穿始终。信念为剑，贯穿始终。一览无余，陷阱是武器的延续。当你凝视深渊的时候，深渊在凝视你。陷阱是武器的延续。狼魂与我同在。